สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับภาษาอังกฤษผ่านวัฒนธรรมและเรื่องราวสำคัญต่างๆ ของไทยและสากล วันนี้ดิฉันพรวี ธนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยดิฉันจะรับหน้าที่ในทุกวันพุธที่สองและพุธที่สี่ของเดือน ซึ่งรายการของเราจะออกอากาศในทุกวันจันทร์และวันพุธ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร และนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทาง YouTube ที่ช่อง เอ็น ยู Radio ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ในวันนี้นะคะ รายการของเราก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับขนมหวานสุดโปรดของใครหลายๆคนทั่วโลก นั่นก็คือโดนัทนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าเจ้าโดนัทแสนอร่อยนี้มีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน หรือว่าทำไมโดนัทถึงต้องมีรูตรงกลาง วันนี้เราจะพาย้อนรอยประวัติของโดนัทกัน พร้อมเรียนรู้คำศัพท์และสำนวนภาษาอังกฤษที่น่าสนใจไปด้วยเลยนะคะ ค่ะ โดนัทที่เราเห็นในทุกวันนี้ เป็นขนมที่มีประวัติยาวนานย้อนกลับไปถึงราว สี่ร้อย ปีก่อนเลยทีเดียว ขนมชนิดนี้เป็นขนมพื้นเมืองของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งในสมัยนั้น โดนัทยังไม่มีรูเหมือนตรงกลางในทุกวันนี้นะคะ แต่ว่าเป็นแป้งทอดที่ใช้วัสดุวัตถุดิบง่ายๆ เช่น แป้ง น้ำตาล แล้วก็มักจะมีรสหวาน และบางครั้งก็โรยด้วยน้ำตาลด้านบนด้วย ขนมพื้นเมืองของเนเธอร์แลนด์นี้มีชื่อในภาษาดัตช์ว่า Oliekoek Oliekoek นี้แปลเป็นไทยได้ว่าเค้กน้ำมัน เพราะว่ามีการทำขนมนี้ขึ้นมาโดยการนำแป้งไปทอดแบบ deep fried ทอดแบบ deep fry ก็คือทอดแบบน้ำมันท่วมนั่นเองนะคะ โดยเมื่อทอดเสร็จก็จะได้เป็นขนมแป้งทอดที่มีข้างนอกกรอบนิดนึง แล้วก็แต่ว่ามีขนมภายในที่นุ่มนิ่ม แล้วก็มีน้ำมันอยู่ในเนื้อแป้ง เพราะเป็นการทอดแบบว่าในน้ำมันลึก น้ำมันที่เยอะ เหมือนกับเราทอดปาท่องโก๋นั่นเอง ต่อมาในต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวยุโรปมีการอพยพไปยังสหรัฐอเมริกา ก็เลยได้นำเจ้าขนมชนิดนี้ เจ้าโอลิคุกนี้นะคะ ติดไปอเมริกาด้วย และเมื่อถึงอเมริกา คนชาวนิวอิงแลนด์ในอเมริกานั้นก็เลยเรียกขนมนี้ใหม่ว่าโดนัท โดยคำว่าโดนัทนี้มาจากคำว่า dough D O U G H dough นะคะ หมายถึงแป้งขนมปังที่ผสมไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อบหรือว่ายังไม่ได้ทอดนะคะ เป็นขนมแป้งดิบอยู่ รอที่จะนำไปอบหรือนำไปทอด นอกจากคำว่า dough และอีกคำนึงก็คือ nut N U T nut ซึ่งในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงเมล็ดพืชจริงๆนะคะ แต่ในสมัยก่อนนั้นเขาก็จะเรียกลูกแป้งกลมๆที่มีลักษณะคล้ายถั่วเปลือกแข็งเนี้ยว่า nut เพราะฉะนั้นเมื่อเอามารวมกันก็เลยกลายเป็น donut ซึ่งการตั้งชื่อเจ้าขนมแป้งทอด Olykoek ว่าโดนัทนี้ ก็เป็นการสะท้อนถึงทั้งรูปร่างและก็วัตถุดิบของขนมอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจที่ได้จากในหัวข้อนี้นะคะ ก็ที่กล่าวไปแล้วนะคะคำว่า deep fried หมายถึงการทอดในน้ำมันท่วมน้ำมันที่เยอะนั่นเอง เป็นวิธีการทอดที่ทำให้แป้งมีความกรอบข้างนอก แล้วก็มีรสชาติที่โดดเด่น อีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ pastry pastry ก็คือหมายถึงขนมอบใช้เรียกกลุ่มขนมที่มีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาล มักจะมีลักษณะกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างใน อีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ ring shape ring shape ก็คือเป็นรูปวงแหวน ซึ่งเป็นรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของโดนัทในยุคปัจจุบันนั่นเอง เมื่อพูดถึงรูปทรงของโดนัทแล้ว เรามาเรียนรู้กันดีกว่าค่ะว่าทำไมโดนัทถึงต้องมีรูตรงกลาง การที่โดนัทเป็นขนมที่มีรูตรงกลางนี้มีประวัติที่น่าสนใจ แล้วก็ย้อนที่มาที่ไปได้ในอดีตนานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าโดยเดิมทีเจ้าขนมโดนัทเนี้ยไม่ได้มีรูตรงกลางค่ะ ก็คือเป็นแป้งก้อนกลมๆที่ทอดแบบ deep fry นั่นเอง ตามตำนานเล่ากันว่ารูตรงกลางของขนมโดนัทเนี้ยเกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า โดยมีเรื่องราวที่เล่าขานกันว่ากัปตันแฮนเซนเกรกอรีชาวอเมริกันได้เป็นผู้คิดค้นการทำรูตรงกลางของเจ้าขนมนี้ขึ้นมา คือในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ที่ได้กัปตันเกรกอรีได้คิดค้นเจาะรูตรงกลางของโดนัท สาเหตุก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นเจ้าขนมโดนัทเนี่ยมักจะมีปัญหาที่ทอดแล้วตรงกลางไม่สุก เพราะเป็นแป้งที่ค่อนข้างก้อนหนาใช่ไหมคะ กัปตันเกรกอรีก็เลยเจาะรูตรงกลางของโดนัทเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่โดนัทที่ที่มักจะสุกไม่ทั่วถึง แล้วก็ส่วนกลางของโดนัทที่ไม่สุกน่ะมักจะดิบทานไม่ได้ทานไม่อร่อย เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาโดยการเจาะรูตรงกลางทำให้แป้งมีรูเพื่อที่ความร้อนจะได้เข้าไปได้ทั่วถึง โดนัทก็จะสุกได้ทั่วถึง แล้วก็สุกได้เร็วขึ้นในขณะที่ทอด แล้วก็ยังทำให้มีเนื้อสัมผัส แล้วก็รสชาติที่ดีขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้แล้วการที่ทำให้โดนัทมีรูตรงกลางก็ยังช่วยในการจับถือที่ให้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกต่อการกิน ปัจจุบันโดนัทมีรูตรงกลางก็กลายเป็นรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นนิยมเป็นที่นิยมทั่วโลกนะคะ เป็นรูปแบบคลาสสิกของโดนัทนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็รูปทรงบ้าง หรือปรับเปลี่ยนส่วนผสมต่างๆ เพื่อให้รสชาติที่หลากหลาย แล้วก็สอดคล้องกับวัฒนธรรมและรสนิยมของผู้บริโภคในแต่พื้นที่ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามโดนัทรูปร่างคลาสสิกที่มีรูตรงกลางก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ที่นิยมมากที่สุด คำศัพท์เพิ่มเติมที่น่าสนใจก็คือ เจ้าคำว่ารูตรงกลางก็คือ center hole นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นจุดที่ทำให้โดนัทต่างจากขนมแป้งทอดชนิดอื่น เจ้า center hole นี้ อีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ evenly cooked evenly cooked ก็คือการสุกโดยทั่วถึง ก็คือเป็นแนวคิดที่ทำให้ขนมสุกทั่วทั้งชิ้นอย่างสม่ำเสมอนะคะ แนวคิดที่จัดการให้โดนัทสามารถ evenly cooked ได้ก็คือการเจาะรูตรงกลางนั่นเอง มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เราก็มักจะเห็นคำว่าโดนัทที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ตามคาเฟ่แล้วก็ร้านเบเกอรี่กันอยู่บ่อยๆ และถ้าเกิดสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าบางร้านใช้คำว่า donut D O U G H N U T แต่บางร้านก็ใช้คำว่า donut สะกดแค่ D O N U T ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทั้งสองคำนี้ต่างกันยังไงหรือเปล่า ทำไมถึงใช้ต่างกัน คำตอบง่ายๆของคำถามนี้ก็คือ ทั้งสองคำนี้นะคะ มีความหมายที่เหมือนกัน แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง โดยคำว่า donut ที่สะกดว่า D O U G H N U T เป็นการสะกดแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า โดยพบการใช้งานในพจนานุกรมหลากหลายเล่ม และเป็นที่ยอมรับในคู่มือการเขียนที่นิยมนะคะ จึงถือได้ว่าการสะกด donut D O U G H N U T เป็นการสะกดที่เป็นทางการมากกว่า ส่วนคำว่า donut D O N U T เป็นการสะกดอีกแบบให้เขียนง่ายขึ้น อ่านง่ายขึ้น ซึ่งการสะกดแบบนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรกประมาณช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกา และก็นิยมใช้กันเรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ จนมาถึงปัจจุบันนี้ และก็เป็นที่นิยมใช้อย่างมากในสหรัฐอเมริกาด้วยอีกเช่นกันค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะที่คำที่สะกดต่างกันนี้ เราก็ยังพบอยู่ในชื่อแบรนด์ดังของร้านโดนัทที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยคุ้นตากันเป็นอย่างดี เช่น Mister Donut แล้วก็ Dunkin' Donuts ที่ใช้การสะกดแบบ D O N U T ในขณะที่ Krispy Kreme โดนัทเจ้าโปรดในดวงใจของใครหลายๆคนนะคะ กลับใช้ว่าเป็น Krispy Kreme Donut โดยคำว่า Donut สะกดว่า D O U G H N U T หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมแบรนด์อย่าง Mister Donut หรือว่า Dunkin' Donut ถึงเลือกใช้คำว่า Donut ที่เขียนแค่ D O N U T คำตอบก็คือการสะกดแบบ D O N U T นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สะกดสั้นลงกระชับอ่านง่ายแล้วก็ดึงดูดสายตา แต่ก็ยังออกเสียงเหมือนเดิมก็คือโดนัทนั่นเอง ทางนี้ก็เพื่อเป็นการสื่อถึงความทันสมัยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ จนก็ประสบความสำเร็จแล้วก็กลายเป็นที่นิยมในแวดวงการตลาดจนที่เราเห็นการสะกดว่า donut D O N U T กันแพร่หลายในปัจจุบันนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน Krispy Kreme ก็เห็นต่าง เพราะว่าเขายังเลือกใช้การสะกดแบบดั้งเดิมนะคะ ก็คือ D O U G H N U T เป็น Krispy Kreme Donut ว่าสะกดแบบดั้งเดิม ทางนี้ก็เพื่อรักษาความคลาสสิก ความดั้งเดิมของชื่อนั่นเอง ดังนั้นถึงแม้ว่าทั้งสองคำจะถูกรับและยอมใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ แต่การสะกดคำว่า donut ว่า D O U G H N U T ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่เป็นทางการและถูกต้องมากกว่า เมื่อใช้ในเอกสารหรือว่าการสื่อสารที่เป็นทางการค่ะ โดนัทไม่เพียงแต่เป็นขนมสุดฮิตในดวงใจของใครหลายๆคนในปัจจุบันนะคะ ย้อนกลับไปถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดนัทก็ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ทหารอเมริกันเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะจากกลุ่มอาสาสมัครหญิงที่เรียกว่า Donut Donut Girls กลุ่มอาสาสมัครหญิง Donut Girls นี้นะคะ มาจากองค์กรช่วยเหลือที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนทหารในแนวหน้าของสงคราม ซึ่ง Donut Girls นี้ก็จะนำโดนัทไปแจกให้กับทหาร เพื่อให้เป็นขนมที่สร้างกำลังใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างเช่นในสมรภูมินั้น การที่โดนัทกลายเป็นขนมประจำกองทัพไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ เพราะว่าเมื่อทหารได้รับโดนัทที่นำมามอบให้เมื่ออยู่ในสงครามเนี่ย พวกเขาก็จะรู้สึกถึงความรักและการสนับสนุนจากบ้านเกิด เพราะว่าโดนัทเป็นขนมที่เขาคุ้นเคย ก็เลยทำให้โดนัทไม่เป็นเพียงแค่ขนมหวาน แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นและการสนับสนุนทางอารมณ์ในช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดของชีวิต เมื่อได้ทานโดนัทพวกเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และยังมีคนที่ห่วงใยเขาอยู่ ด้วยเหตุนี้คำว่า comfort food comfort food ก็คืออาหารที่ทำให้มีความรู้สึกสบายใจ จึงมักถูกใช้เรียกโดนัทนั่นเองนะคะ ว่าโดนัทเป็น comfort food เพราะมันสามารถมอบความรู้สึกอบอุ่นและความสุขให้กับผู้ที่ทาน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือยากลำบาก โดนัทก็เป็นขนมที่มีบทบาทในชีวิต โดยเฉพาะเหล่าทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ การที่ได้ทานขนมที่คุ้นเคยจากบ้านเกิด ก็ช่วยให้ทหารเหล่านั้นรู้สึกเชื่อมโยงกับบ้านเกิดและวัฒนธรรมที่พวกเขารักนั่นเอง จะเห็นได้ว่าโดนัทในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่เป็นเพียงแต่ขนมหวาน แต่ยังเป็นเครื่องหมายแห่งความหวังและความรัก ที่ช่วยเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับทหารอเมริกัน ในเวลาที่พวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากค่ะ และในปัจจุบันนี้โดนัทก็ได้กลายมาเป็นขนมที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติและรูปแบบ ไม่ไม่ใช่จะมีเพียงแค่โดนัทรูปวงแหวนหรือว่า ring donut โดนัทที่มีรูตรงกลางอย่างที่เราคุ้นกันนะคะ ก็ยังมีโดนัทที่เรียกว่า filled donut หรือว่าโดนัทที่สอดไส้ต่างๆ อันนี้ก็จะไม่มีรูตรงกลางละ ไส้ต่างๆที่ใส่ไว้ข้างในก็เช่น ไส้ครีม ไส้ช็อกโกแลต ไส้แยมผลไม้นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีโดนัทเคลือบหน้าต่างๆ ที่ให้รสชาติที่หลากหลายมากขึ้นด้วย คำศัพท์ที่ใช้เรียกโดนัทที่ถูกเคลือบไว้นะคะ คำว่าเคลือบนี่ก็คือ glaze glaze G L A Z E นะคะ glaze หมายถึงเคลือบนั่นเอง ก็คือเป็นกระบวนการเคลือบหน้าด้วยน้ำตาลละลาย อาจจะเป็นเคลือบด้วยคาราเมลก็ได้นะคะ ก็จะทำให้โดนัทมีความมันวาวน่าสนใจ น่าทาน นอกจาก glaze เคลือบด้วยน้ำตาลละ ก็อาจจะมีการโรย sprinkles sprinkles ก็คือเกล็ดน้ำตาลสี เป็นของตกแต่งที่ทำจากน้ำตาลสี ชิ้นเล็กๆ เอาไว้โรยบนโดนัท เพื่อเพิ่มทั้งสีสันแล้วก็ความกรุบกรอบนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะเคลือบ glaze ก่อนแล้วก็โรยด้วย sprinkle นั่นเอง นอกจากนี้โดนัทอีกประเภทหนึ่งก็เป็นที่นิยมเช่นกันนะคะ donut hole donut hole ก็คือหมายถึงโดนัทลูกเล็กที่ทำมาจากเจ้าส่วนแป้งที่ถูกเจาะรูตรงกลางนั่นเองรูนั้นก็นำมาทอดก็กลายเป็นโดนัทลูกเล็กที่เรียกว่า donut hole ซึ่งก็กลายมาเป็นขนมขนาดพอดีคำแล้วก็ได้รับความนิยมไม่แพ้โดนัทแบบวงแหวนเลยทีเดียวค่ะ และในปัจจุบันโดนัทก็ไม่ได้มีเพียงแค่รสชาติหวานเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ บางร้านก็ยังทำโดนัทที่มีรสชาติแบบคาว เช่นโดนัทเบคอน หรือโดนัทรสพริกไทย ซึ่งก็เป็นที่นิยมมากขึ้นในหมู่คนรุ่นใหม่ เพราะเพิ่มความตื่นเต้นแปลกใหม่ให้กับขนมนี้ คำศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเภทต่างๆของโดนัทที่เพิ่มขึ้นมาก็เช่น savory donut savory donut หมายถึงโดนัทเค็มหรือว่าโดนัทรสคาวนั่นเอง ก็คือเป็นโดนัทที่มีความผสมผสานของรสชาติที่ไม่ใช่แค่ความหวานนะ มีการเพิ่มเบคอนหรือว่าชีสเข้าไป และก็ยังมี gourmet donut gourmet donut ก็คือโดนัทที่หรูหราขึ้น เป็นโดนัทที่ถูกทำให้พิเศษขึ้นด้วยส่วนผสมพรีเมียม เช่น ช็อกโกแลตแท้ เบอร์รี่สด ครีมชีส หรือว่าอาจจะตกแต่งด้วยทองคำเปลวเพื่อเพิ่มความหรูหราก็ได้เช่นกัน และก็มีสำนวนที่น่าสนใจเกี่ยวกับโดนัทมาฝากนะคะ นั่นก็คือสำนวน It's dollars to donuts It's dollars to donut เป็นสำนวนที่นิยมใช้ในสหรัฐอเมริกานะคะ หมายถึงการแสดงความมั่นใจหรือความเชื่อมั่นอย่างมากว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นแน่นอน ตัวอย่างประโยคเช่น It's dollars to donuts that in the future banks will charge more for their services หมายความว่าประโยคนี้หมายความว่ามั่นใจได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยธนาคารจะเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มขึ้น ก็คือ it's dollars to donut ก็คือมั่นใจได้เลยว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆ สำนวนนี้นะคะเปรียบเสมือนการเดิมพันด้วยเงินก็คือ dollars เปรียบเทียบกับของราคาถูกหรือแทบไม่มีมูลค่าอย่างเช่น donuts เพื่อแสดงให้เห็นว่าความมั่นใจนั้นน่ะมากที่จนยอมเดิมพันด้วยเงินจำนวนมาก คือมั่นใจว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆ ยอมเสียเงินเลยทีเดียว เอาดอลลาร์พนันกับโดนัท ถึงแม้ว่าผลตอบแทนจะน้อยนิดหรือแทบจะไม่สำคัญก็ตาม ก็เลยเป็นการสื่อถึงความมั่นใจอย่างที่สุดในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้คำว่า dough D O U G H ที่หมายถึงแป้งขนมปังที่ยังไม่ได้อบหรือทอดเนี้ย ก็ยังเป็นคำแสลงที่หมายถึงเงินได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ เช่นถ้าได้ยินว่า I don't have dough ก็หมายความว่า I don't have money I don't have dough ก็คือฉันไม่มีเงินนั่นเอง สาเหตุที่ dough เป็นแสลงหมายถึงเงินก็อาจจะเพราะว่าในสมัยก่อน ฝรั่งเขาเปรียบเทียบว่าการที่ใครสักคนจะกินขนมปังที่ทำมาจากเจ้าก้อน dough เนี้ย จะกินเจ้า dough ที่กลายมาเป็นขนมปังได้เนี่ยจะต้องมีเงินซื้อ และสำหรับชาวตะวันตกแล้ว ขนมปังก็เป็นอาหารหลักเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิต ก็เลยเอาคำว่า dough นี้มาใช้เป็นแสลงที่หมายถึงเงิน เพราะว่ามีความสำคัญเหมือนกับเงินนั่นเองค่ะ ค่ะ การเรียนรู้คำศัพท์เช่นนี้นะคะ ก็ช่วยให้เราจำง่ายขึ้น เพราะว่าเชื่อมโยงกับของที่เราชอบหรือของที่เราเคยเห็น เช่นโดนัทนั่นเอง ก็จะทำให้การเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่สนุกและจำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยังสามารถนำไปใช้ในบทสนทนาได้อย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วย ค่ะ และนี่วันนี้ก็คือเรื่องราวของโดนัท ขนมแสนอร่อยที่มีประวัติและความหมายในวัฒนธรรมมายาวนาน หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ใหม่ๆ ทั้งคำศัพท์ที่สนุกสนานและก็สำนวนที่น่าสนใจ ที่จะช่วยให้ภาษาอังกฤษของเรามีสีสันขึ้นอีกด้วย อย่าลืมว่าแม้แต่ขนมชิ้นเล็กๆอย่างโดนัทก็สามารถเชื่อมโยงให้เราเข้าใจภาษาและวัฒนธรรม ได้ในแบบที่ทั้งสนุกแล้วก็อร่อยอีกด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้เวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรายการของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ